สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับสำหรับใครที่อยากเพิ่มผู้ติดตามครับหรือว่าดันโปรไฟล์นะครับให้ขึ้นฟีดนะครับก็สามารถที่จะทำตามผมได้เลยเนาะอาจจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่หน้า Google นะครับแล้วก็มาที่ลิงก์ตัวนี้เนาะลิงก์ตัวนี้ครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปครับคุณผู้ชมก็แค่ไปกดเข้าลิงก์นะครับหรือว่าคัดลอกลิงก์มา search แบบผมได้เลยนะครับให้เราเข้าไปเลยนะครับทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าลิงก์หรือว่าหน้าเว็บไซต์นะครับสำหรับใครที่มีสมาชิกหรือว่ามีรหัสผ่านอยู่แล้วคุณผู้ชมก็แค่เอารหัสผ่านมาใส่ตรงนี้กันได้เลยเนาะแล้วกดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับหรือว่าสำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกไม่ใช่นะครับขออภัยนะลืมนะสำหรับใครที่หรือว่าสำหรับใครที่สมัครผ่านทาง Google นะครับหรือว่าผ่านทาง Gmail นะครับคุณผู้ชมก็แค่มากดลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะโอเคครับสำหรับใครที่ยังหรือว่าสำหรับใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกหรือว่ายังไม่มีรหัสผ่านก็เดี๋ยวเรามาสมัครกันก่อนเนาะให้เราไปที่ขวามือบนจะมีคำว่าสมัครใช้งานนะครับให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าสมัครใช้งานนะครับ ตรงนี้ครับเขาจะมีข้อมูลให้เราใส่นะครับเพื่อเป็นการสมัครใช้งานเนาะตรงนี้ครับเราจะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านอะไรพวกนี้ครับก็สามารถที่จะใช้ข้อมูลอะไรก็ได้เนาะไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับติ๊กคำว่าใช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างตรงนี้ด้วยครับแล้วกดสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะหรือว่าสำหรับใครที่อยากสมัครผ่านทาง Google ครับหรือว่าผ่านทาง Gmail คุณผู้ชมก็แค่มากดลงชื่อสมัครใช้ด้วย Google ได้บนสุดตรงนี้ได้เลยครับอาจจะเป็นรูปตัว G ตรงนี้เนาะโอเคครับเดี๋ยวสำหรับใครที่สมัครสมาชิกกันเสร็จแล้วครับก็เดี๋ยวเราเข้าสู่ระบบกันไปเลยนะครับ ทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเมนูของเว็บไซต์นะครับด้านซ้ายมือครับจะเป็นเมนูให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะกันมากมายตรงนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่เลยเนาะ ทีนี้ครับสำหรับใครที่เข้าไปที่หน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาทำตามผมได้เลยแล้วกันนะครับให้เรามาที่หมวดหมู่ตรงนี้เนาะตรงนี้ครับก็จะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook TikTok Instagram YouTube Twitter แล้วก็อื่นๆนะครับก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับเลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะปั๊มกันได้เลยเนาะแพลตฟอร์ม TikTok ก็อยู่ด้านล่างนะครับให้เราเลื่อนลงมากันได้เลยเนาะทีนี้ครับก็จะมีหัวข้อเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายครับตรงนี้จะเป็นหัวข้อไว้คุณผู้ชมครับเลือกใช้งานหรือว่าเลือกปั๊มกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้ครับก็เดี๋ยวคุณผู้ชมมาเลือกตามผมเลยแล้วกันนะครับให้เรามาเลือกเพิ่มผู้ติดตามราคาถูกด้านบนสุดตรงนี้ได้เลยเนาะมาช่องต่อไปคือช่องบริการครับตรงช่องบริการนะครับเขาจะมีหลายตัวบริการเยอะแยะมากมายครับแต่ละอันครับจะมีข้อมูลรายละเอียดแตกต่างกันไปนะครับแล้วก็จะมี rate ราคาที่แตกต่างกันไปด้วยเนาะก็เดี๋ยวคุณผู้ชมมาเลือกตามผมเลยแล้วกันนะครับให้เราไปเลือกตัวแรกตัวนี้เลยเนาะมาช่องต่อไปคือช่องลิงก์ครับสำหรับใครที่ถึงช่องลิงก์ครับก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับกลับมาที่ให้เรากลับมาที่หน้าโปรไฟล์ของเราครับ copy link โปรไฟล์ที่อยู่ด้านบนตรงนี้เนาะเอามาใส่ตรงช่องลิงก์ได้เลยนะครับมาช่องต่อไปคือช่องจำนวนครับช่องจำนวนคือเป็นช่องให้ใส่ยอดจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มนะครับอาจจะมีขั้นต่ำบอกอยู่นะครับว่าขั้นต่ำปั๊มได้เท่าไหร่แล้วก็สูงสุดปั๊มได้เท่าไหร่เนาะ คุณผู้ชมก็ใส่ยอดที่เราต้องการจะปั๊มยอด follow ได้เลยครับหรือว่ายอดผู้ติดตามได้เลยเนาะผมจะใส่สัก100แล้วกันนะครับมาช่องต่อไปคือช่องเวลาเฉลี่ยกับค่าใช้จ่ายนะครับสองช่องนี้แล้วก็ไม่ต้องใส่อะไรนะครับเพราะว่าเขาก็จะคำนวณมาให้เราแล้วเรียบร้อยนะครับทีนี้ครับหลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบแล้วนะครับแล้วกดส่งด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ครับหลังจากที่เรากดส่งครับจะได้ข้อความที่เขียนบอกว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วเนาะสำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้ครับก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับรอสักครู่ในการดำเนินการนะครับก็เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการให้เราไปเมนูต่อไปเลยกันก็คือมาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อเนาะเมนูประวัติการสั่งซื้อก็คือจะเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อของเรานะครับว่าเราซื้อหัวข้อบริการถูกหรือเปล่านะครับแล้วก็เอาไว้เช็คข้อมูลอื่นๆนะครับตรงนี้ครับจะเป็นหัวข้อบริการที่เราสั่งซื้อไว้เนาะส่วนนี้จะเป็นการใส่ลิงก์โปรไฟล์ของคุณผู้ชมไว้ครับส่วนด้านหน้าส่วนเขาจะเป็นเลข ID สินค้าที่คุณผู้ชมสั่งซื้อไว้นะครับส่วนด้านขวาจะมีสถานะของเว็บไซต์บอกอยู่นะครับว่าตอนนี้อยู่ในช่วงอะไรเนาะก็คือตอนนี้อยู่ในช่วงรอดำเนินการนะครับโอเคครับทีนี้ครับถ้าคุณผู้ชมซื้อบริการผิดพลาดหรือว่าใส่อะไรผิดนะครับก็สามารถที่จะกดยกเลิกตรงนี้ได้เลยเนาะโอเคครับทีนี้เดี๋ยวเราไปเมนูต่อไปเลยกันก็คือมาที่เมนูเติมเงินนะครับ เมนูเติมเงินครับจะมี2ช่องทางในการใช้งานนะครับก็จะมีช่องทางแรกก็คือสแกน QR code ทุกธนาคารนะครับช่องทางที่2ก็คือคริปโตครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมมาดูช่องทางแรกก่อนเนาะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมมาดูตรงช่องทางแล้วก็คำแนะนำควบคู่กันไปเลยแล้วกันนะครับมาที่ช่องทางแรกก็คือสแกน QR code ทุกธนาคารนะครับตรงคำแนะนำเขาจะมีการเขียนบอกนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมครับเติมเงิน 1,000 บาทขึ้นไปครับจะได้รับโบนัส 5%ด้วยเนาะตรงนี้ก็มีสอนวิธีการเติมเงินด้วยนะครับตรงนี้จะเป็นให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินกันด้านล่างตรงนี้เลยเนาะช่องทางที่2ก็คือคริปโตครับส่วนคริปโตเนี่ยถ้าคุณผู้ชมครับเติมเงิน500 บาทขึ้นไปครับจะได้รับโบนัสทันทีครับ 5%ด้วยนะครับส่วนด้านล่างครับก็จะมีให้คุณผู้ชมครับได้เปลี่ยนสกุลเงินกันด้วยนะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมมาดูกันด้วยเนาะทีนี้มาช่องต่อไปเอ้ยไม่ใช่มาช่องต่อไปให้เรามาเลื่อนมาที่ด้านล่างครับด้านล่างจะมีประวัติการเติมเงินให้เราดูนะครับโอเคครับที่เดี๋ยวให้เราไปเมนูต่อไปเลยด้วยกันก็คือมาที่เมนู refund เนาะ เมนู refund ครับก็คือเป็นเมนูเอาไว้สำหรับการขอคืนเงินนะครับถ้าคุณผู้ชมครับซื้อรายละเอียดเอ้ยไม่ใช่ครับถ้าคุณผู้ชมครับกดยกเลิกบริการที่คุณผู้ชมสั่งซื้อแบบที่ผมบอกเมื่อกี้ครับมันก็จะมาเด้งมาที่หน้านี้เนาะมันก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับข้างบนก็จะมีรายละเอียดบอกให้กับคุณผู้ชมได้รับรู้เนาะส่วนตรงครับส่วนตรงตารางนี้ก็จะมีรายละเอียดให้คุณผู้ชมดูนะครับจะมีหมายเลขคำสั่งซื้อนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่คืนเนาะจำนวนเงินที่คืนเนี่ยก็คือจะเป็นคืนเป็นแบบว่าเพื่อนเป็นเครดิตนะครับเครดิตก็คือขวามือบนนะครับเบอร์พองผลนะครับจะมีเครดิตอยู่ทั้งหมด 22 บาทนะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็คือเป็นการเกินยอดเครดิตนะครับไม่ใช่ว่าจะแบบว่าโอนเงินเข้าบัญชีของคุณผู้ชมเนาะอันนี้ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับอันนี้มาดูตรงสถานะมันก็จะมีสถานะการสั่งซื้อให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับแล้วก็จะมีวันที่บอกเนาะแล้วก็มีเวลาบอกด้วยนะครับโอเคครับทีนี้ครับก่อนที่เราจะไปต่อครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราครับเพื่อดูยอดผู้ติดตามของเราขึ้นได้ยังเนาะตอนนี้ครับมียอดผู้ติดตามอยู่ทั้งหมด 43 ยอดผู้ติดตามนะครับเดี๋ยวเราลอง refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับเพื่อดูว่ายอดขึ้นหรือยังเนาะ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ ตอนนี้ครับยอดผู้ติดตามของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ครับยอดที่ขึ้นมาก็คือ155ยอดผู้ติดตามเลยเนาะโอเคครับสำหรับคนที่ปั๊มยอดขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับผมจะเป็นเมนูมาแนะนำกับคุณผู้ชมนะครับให้เรามาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราสักครู่นะครับทีนี้ครับ สำหรับใครที่ต้องการแนะนำเว็บไซต์นะครับหรือว่าแชร์เว็บไซต์ให้กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าให้กับคนที่อยากใช้งานเว็บไซต์นะครับคุณผู้ชมก็แค่มาดูลิงก์ตัวนี้เนาะถ้าคุณผู้ชมครับเอาลิงก์ตัวนี้ครับแชร์ให้กับคนอื่นๆนะครับหรือว่าแนะนำให้กับคนที่รู้จักครับคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำโดยเป็นอัตราค่าคอมมิชชั่น5%ด้วยนะครับ5%นี้ก็ถือว่าได้เยอะมากๆครับส่วนขั้นตอนนี้ก็แบบเป็นการเปิดสร้างรายได้กับคุณผู้ชมไปด้วยเนาะทีนี้เราไปเมนูต่อไปครับคือเป็นเมนูติดต่อแอดมินเนาะเมนูติดต่อแอดมินครับจะเป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมินโดยตรงครับถ้าคุณผู้ชมครับพบเจอปัญหา อะไรภายในเว็บไซต์นะครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้เพื่อติดต่อแอดมินได้ตลอดนะครับเขาก็จะมีให้เราใส่หัวเรื่องตรงนี้ครับแล้วก็ใส่ข้อความตรงนี้เนาะแล้วก็ใส่ไฟล์ตรงนี้ครับไฟล์ตรงนี้เหมือนเป็นการแบบว่าแนบไฟล์หรือภาพหรือว่าแนบไฟล์อะไรมาก็ได้นะครับที่ทำให้แอดมินเขาเห็นปัญหาแล้วก็แก้ไขปัญหาในตรงจุดเนาะแล้วก็กดส่งตรวจด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่าสำหรับใครที่ยังไม่อยากกดส่งตรวจครับและอยากที่จะติดต่อทางอื่นนะครับก็คุณผู้ชมก็สามารถที่จะ คลิกลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลยครับผมจะทิ้งลิงก์แฟนเพจ Facebook ไว้ให้กับคุณผู้ชมครับจะได้มีช่องทางติดต่ออีกช่องทางหนึ่งเนาะจะได้สะดวกขึ้นนะครับคุณผู้ชมก็แค่คลิกลิงก์แล้วก็ส่งข้อความมาที่ในเพจนะครับก็จะมีคนตอบเนาะจะมีแอดมินคอยตอบให้นะครับโอเคครับทีนี้ครับวันนี้ครับผมจะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้เนาะสำหรับใครที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับคุณผู้ชมก็แค่ไปทดลองใช้งานกันได้นะครับไปกดทดลองใช้งานกันได้เนาะโอเคครับวันนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ